ไอ้หนาหมาหนาเหม็นหนาควาย ไปนั่งตรงนู้นไม่ต้องยุ่งกับกูนักหนานักแน่หรอก เดี๋ยวมึงจะโดนตีนเนี่ยกูจนได้เลย ไม่ต้องไปยุ่งกับมันค่ะมันเป็นยาอ่อนค่ะไอ้เนี่ยค่ะ
แบบนี้
อ๋อมันไม่ติดเหรอคะมันมันเป็นไรคะ
ฮะ
อ๋อนึกว่ามันไม่ติดนะคะ
มันไม่ได้เป็นอะไรหรอกมันทานหมดเฉย
ข้างหลังไปเอาถ่านมาให้หน่อยแปะ
ๆเหรอ
ให้แม่ให้แม่ให้แม่ โอ้โหคุณถ่านมันหมดเลยนะคะเนี่ย ขอถ่านหน่อยนะคะหนึ่งอันนะคะเนี่ย
ขอทานใครอ่ะ
อุ้ยมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
นี่ครับโอ้
ตอนเรียนมึงตั้งใจเรียนอย่างนี้แบบว่าอีดง
เออ
อยากจะรู้
เออกูตั้งใจไม่ตั้งใจมันไม่ได้เกี่ยวกับมึงกับชีวิตมึงสักนิดหนึ่งหนา จ้ะ เพราะกูไม่ได้ชอบหน้ามึงเป็นแต่ต้น
ไม่ไม่ใช่ว่า ถ่านหมดอะ ถ่านหมด
ไปหาสู้เอง
อ้าว สองมาตรฐาน
คุณใส่ถ่านถูกกระเป๋านะคะเนี่ย
โอ้ถ้าเกิดใส่ถ่านไม่ถูกไม่ต้องทำมาหากินกันละชีวิตนี้
ดำดง แล้วคุณมีคนรักหรือยัง
มีแล้วนะคะเนี่ย
มีแล้วนะคะเนี่ย
จีบปากจีบคอพูด
เออ
จิกปากจิกตีนคุณ
พอดีว่าเพื่อนผมเนี่ยเขามาเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณแต่เขาไม่กล้าบอก
อ๋อ
อะไรเอาได้ได้ได้
พอดีเขาชอบคุณแต่เขาไม่กล้าบอกคุณ
อ๋อไอคนหน้าเหมือนหมาเหรอคะ
อืม เขาว่าพี่เติ้ล
ผมก็จีบดิ
เอ่อ วันนี้ถ้าผม จีบคุณแทนเพื่อนของผมเนี่ยจะรังเกียจไหม
ก็ลองดูก็ได้ค่ะ
โอเมดอกจอปอเชอเอิงเอ้ยโอเมดอกจำปา โอเมดอกจอปอเชอเอิงเอ้ยโอเมดอกจำปา เล่นทายปัญหาปัญหาคืมอกคืมใจปัญหาคืมอกคืมใจ รอทอรอทอ รอทอแปลว่าอะไร รอทอรอทอรอทอแปลว่าอะไรคิดไม่ออกจะบอกให้เอ้ยลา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 
นอนทอไปหมด
รักเธอก็ยังไง โอเมดอจอปอเชอเอ้ยโอเมดอกจำปา โอเมดอจอปอเชอเอ้ยโอเมดอกจำปา มาเล่นทายปัญหาปัญหาคืมอกคืมใจปัญหาคืมอกคืมใจ
ยังไงพระองค์
จอมอจอมอจอมอแปลว่าอะไร จอมอจอมอ จอมอแปลว่าอะไรคิดไม่ออกจะบอกให้เอ้ยลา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  ลาลา
จอจอมาไปว่า
จับมือก็ยังไง
โอ้ย
โอ้ไม่ดอกจอปอเชยโอ้ไม่ดอกจำปาโอ้ไม่ดอกจอปอเชยโอ้ไม่ดอกจำปา มาเล่นทายปัญหาปัญหาคืมอกคืมใจปัญหาคืมอกคืมใจ จอทอจอทอจอทอแปลว่าอะไร จอทอจอทอจอทอแปลว่าอะไรคิดไม่ออกจะบอกให้เอ้ยลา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 
ตัวทองไปว่า ตัวทองไปว่า ตัวทองไปว่า
น่ากลัววะ
ตัวทองไปว่าอะไรไม่ว่าอะไร ตัวทองไปว่าอะไรไปว่าอะไรไปว่าอะไร
จุ๊บเธอก็ยังไง
โอ้โห ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ